สวัสดีครับ พบกับ Haemunt Channel นะฮะ วันนี้จะมารีวิวเกม EOS หรือ Echo of Soul สำหรับผู้เล่นหน้าใหม่นะฮะ หรือใครที่อยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับข้อมูลของบอสต่างๆใน Arcana Test Solo นี้ วันนี้ผมจะมารีวิวทุกตัวเลยให้ได้รับชมกัน อันนี้ผมตัดเข้ามาตรงหน้าทางเข้าบอสละ เดี๋ยวเราไปเริ่มในการรีวิวกันเลยดีกว่า ว่าจะเจอบอสตัวอะไรเป็นตัวแรกนะครับ สำหรับตัวแรกนะครับ นี่คือ Berlinger นั่นแหละ ตัวนี้เป็นไม่ยากเท่าไหร่ เดี๋ยวเรื่องของ skill นี้เดี๋ยวผมจะลอง ใช้ออก skill ของตัวเองแบบช้าๆดูเพื่อที่จะให้ดูว่าบอสตัวนี้เนี่ยมี skill อะไรบ้างนะครับ โอเค ระยะแรกก็คือ ถ้าเป็น damage ยิงไกลเนี่ยเราก็ยิงไปเรื่อยๆก่อนไม่ต้องอะไรมาก เพราะว่าบอสตัวนี้ damage ไม่ได้รุนแรงอะไรมากนักนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวจะเริ่มออก skill แรกละให้เรากระโดดกลับ ตรงนี้มันจะโจมตีโดยรอบ ถ้าเราโดดออกก็ไม่มีปัญหาแล้ว ก็ยิงกันต่อเลย ต่อไปจะเป็น skill แนวยาวนะฮะ ให้เพื่อนๆก็คือ กระโดดไปข้างหน้าแค่นั้น นั่นคือ skill ที่2 ตอนนี้ก็ยังคงยิงกันต่อไป คือไม่มี skill อะไรมากครับ เดี๋ยวมันก็วนกลับไปใช้ skill เดิม <laughs> ตัวนี้ง่ายครับ ยิงไปชิวๆไป แต่ถ้าเรากด soul หรือกด skill ulti ต่างๆเนี่ย ก็จะเร็วกว่านี้ โอเคครับ เสร็จไป1ตัว ตัวต่อไปนะครับเป็นบอสที่ชื่อว่า ciskei เราอาจจะต้องหลบ skill เยอะหน่อย แบบมาเป็นหาฝนหาพิษเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าตัวนี้จะ damage ค่อนข้างเยอะแล้วก็โหดมากทีเดียวนะฮะ แต่พลังป้องกันของมันต่ำพอสมควร แต่ขอแค่เราหลบ skill วงสีแดงกว้างๆ ซึ่งถ้าโดนไปเนี่ยก็จุกหนักทีเดียวนะ แต่สำหรับ archer อย่างผมนี่ ถ้าโดนเข้าไปทีเดียวนี่ตายแน่นอน ไปเกิดใหม่ได้เลย <laughs> โอเคครับ มาเริ่มกันเลย วันนี้ผมจะขอลอง skill ยิง skill แบบเบาๆไปก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงหลังเนี่ยมันจะมี 2 จังหวะ เดี๋ยวจังหวะแรกจะมาแล้วครับ ต้องคอยหลบ กระโดดหลบได้เลย แล้วก็คอยตัด skill หลอดเหลืองนิดนึงครับ เพราะว่า skill หลอดเหลืองเนี่ยจะตามมาหลังจากที่ใช้ skill วงสีแดง แต่ถ้าโดนทีก็เจ็บเหมือนกัน แต่อาจจะยังไม่ถึงตาย จังหวะที่2มาแล้ว แล้วคอยตัด skill สังเกต HP ของบอสเริ่มลด 50% เมื่อไหร่มันจะออก skill ถี่ขึ้นนะฮะ ต้องคอยดู เราต้องบริหาร skill ในการกระโดด ให้พอดีกัน อย่าไปกระโดดพร่ำเพรื่อเดี๋ยวมันจะไม่ทัน เพราะว่าถ้าไม่ใช้ skill กลิ้งเนี่ย ตายแน่นอน นี่จังหวะนี้มาแล้ว แล้วก็จะมีจังหวะเบิ้ลอีกจังหวะหนึ่งทีนี้เราก็กระโดดหลบ โอเค รอดไป แล้วก็ตบท้ายด้วย skill หลอดเหลือง ก็จบแล้ว ไม่ยากครับ โอเค เสร็จไปอีกหนึ่ง ตัวถัดมาเนี่ยครับ หลายคนคงจะชอบแน่นอนเลยคือ Dugie ของเรานั่นเองฮะ Dugie เนี่ยมันจะมีอยู่2สาย สายตีใกล้กับตีไกลที่ใช้ไฟนั่นเอง ตอนนี้เราเจอตัวตีใกล้ เป็นตัวที่หลายๆคนก็อยากเจอมากตัวหนึ่งฮะในโซโล่ <laughs> ผมเองก็อยากเจอเหมือนกัน เพราะว่าเป็นอะไรที่ง่ายพอสมควร ก็แค่เป็นบอสที่เข้ามาตีใกล้ๆแค่นั้นแล้วคอยทุบ ซึ่งจังหวะที่ทุบเราก็ไม่จำเป็นต้องหลบก็ได้นะ หรือจะหลบก็ได้ถ้าไม่อยากเปลือง HP ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็คอยตัด skill แค่นั้น หลักๆคือ2อย่าง มาดูกันเลย ตัด skill ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าไม่ตัด skill จะเป็นยังไง จังหวะนี้โดดหลบได้ เดี๋ยวจังหวะเดี๋ยวผมจะลองไม่หลบให้ดูนะครับว่า damage ที่โดนเนี่ยจะหนักหน่วงแค่ไหน จะเสียวอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ไม่หนักหน่วงเท่าไหร่ครับ ขนาด Archer นี่เป็น skill เป็นอาชีพที่ defense ค่อนข้างเบาทีเดียวฮะ ก็ ไม่ถือว่าแรงเลย จบไปอีกหนึ่ง ง่ายทีเดียวครับ ตัวนี้ไม่ต้องรีวิวอะไรมาก ตัวต่อมานะครับก็คือราชาแห่งป่า kimaro นั่นเองถือเคียวมาด้วย ตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้เล่นใหม่แล้วแบบค่าชุดเนี่ยแบบพอเฉียดผ่านมาเนี่ยดูเหมือนจะเป็นเรื่องยากมากทีเดียว ตัวนี้เนี่ยมันมีเขาเรียกว่าอะไรอะ หลบการโจมตีแบบ critical ได้ skill ของมันนะก็จะมีทั้งปลูกดอกไม้ที่จะคอยปล่อยพิษรอบๆ แล้วก็สร้างต้นไม้ใหญ่ๆมาเพื่อเพิ่มพลังความถึกแล้วก็ขนาดตัวของมัน เราต้องก็ทำลายดอกไม้ใหญ่นั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู ตัด skill มีตัด skill ด้วยนะครับ ตัวนี้ครับจังหวะนี้ก็คือจะมีดอกไม้ดอกเล็กมาให้เรารีบทำลายทันที เพราะต่อจากดอกไม้โดยเล็กเนี่ย มันก็จะใช้ skill แบบนี้เป็น skill ใหญ่ๆโดนเข้าไปก็จุกเหมือนกันนะฮะ สำหรับ ถ้าของไม่ถึงหรือของเฉียดๆเนี่ยก็อาจจะตายได้ ซึ่งตอนผมเล่นแรกๆเนี่ยตายบ่อยมาก จังหวะนี้ครับก็จะมี เสกต้นดอกไม้ใหญ่ๆขึ้นมาให้เรารีบทำลายเช่นกัน รูปแบบการเล่นก็คือประมาณนี้แหละครับ ดอกไม้เล็กนะแล้วก็ปั่นวงเป็นวงสีแดงใหญ่ๆคอยหลบกัน ตัด skill เล่นกับบอสตัวนี้นะผมต้องบอกว่ากดยามากกว่าบอสตัวอื่นๆได้เลยนะ เพราะว่า damage มันหนักมากแถม defense เนี่ย ก็ถือว่าสูงนะผมคิดว่า โอเค เรียบร้อยสำหรับตัว kimaro ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเล่น soul เนี่ย ผมแนะนำเป็น soul สีแดงมากกว่า เพราะว่าสำหรับ soul สีเหลืองเนี่ย เนื่องจากว่าพลังต่อต้านการ critical เนี่ย ผมว่าบอสตัวนี้มันมีเยอะกว่าบอสตัวอื่น ดังนั้นเราอาจจะเน้นทางด้าน Attack เป็นหลักมากกว่านะครับ ยังไงก็เดี๋ยวลองดู แล้วแต่เทคนิคกัน ครับผม ตัวต่อไปครับมาแล้วครับ Dugie แบบใช้ไฟโจมตีระยะไกลนะฮะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็หลักๆก็คือ skill ก็จะเป็นมี skill วงสีแดงนะฮะแล้วก็มีการตัด skill เท่านั้นเอง โอเค มาเริ่มกันเลย ตัวนี้คิดว่าน่าจะเป็น บอสที่ ผู้เล่นทุกคนอยากเจอมากที่สุดนะฮะ <laughs> ผมคิดว่า ตัด skill มันเป็นอะไรที่ง่ายมากเลย สำหรับตรงนี้นะครับสำหรับสายตีใกล้เนี่ยก็คือสามารถอยู่กับที่ได้ในกรณีที่เราเข้าไปชิดตัวมันเพราะว่าวงสีแดงมัน ไม่ได้มี damage ที่แรงอะไรมากนัก ถ้าเป็น Guardian หรือ Warrior อะไรแบบนี้นะครับก็สามารถ ยืนบนไฟนั้นได้เลยเพราะมันจะอยู่เพียงแค่ไม่กี่วิเอง แต่ถ้าเป็น Archer อย่างของผมนี่ก็ถือว่าลดอยู่พอสมควรนะแต่ผมจะอยู่บนพื้นสีแดงไปต่อแล้วกัน ถ้าไม่ตัด skill ผม ไม่แน่ใจว่ามันจะน่าจะไปเพิ่ม damage สำหรับบอสตัวนี้ จบไปอีกตัวครับ ง่ายมาก ถัดมานะครับสำหรับบอสตัวนี้เนี่ย หลายๆท่านที่ผ่าน quest level 60เพื่อเข้าเลเวล60 มาเนี่ยอาจจะเจอกันทุกคนอยู่แล้วนะสำหรับ Connective Research Group เนี่ยเราสามารถเจอได้ที่ Dungeon Solo Level 57 นะ Draken Laboratory นั่นเอง ส่วน skill ของเจ้าบอสตัวนี้ก็ สำหรับผู้ที่ยังไม่รู้หรืออาจจะจำไม่ได้นะก็จะมี skill วางบ่อพิษ ให้เรากระโดดหลบ แล้วก็จะมีกระโดดพุ่ง มันจะเป็นการ skill ที่แบบจะวิ่งพุ่งมาหาเรา เท่านั้นครับเดี๋ยวก็ลอง มาดูกันเลยดีกว่า มันเหมือนไฮด้าหรือผสมแมงมุมเนี่ยนะ <laughs> ตัวอะไรไม่รู้ น่าจะเป็นตัวทดลองของ ในแลบดราเคนนั่นเอง ทีนี้เราสามารถกระโดดหลบได้เลย ถ้าไปยืนกลางบ่อพิษเนี่ยผมคิดว่า damage มันจะ ลดเร็วกว่า ตอนสู้กับ Dugie แน่นอนฮะ ดังนั้นหลบจะปลอดภัยกว่า skill เมื่อสักครู่เนี่ยฮะก็จะเป็น มันจะเป็นการ ที่จะใช้ skill วิ่งพุ่งเข้ามา หลังจาก skill เนี่ยนะฮะก็จะเป็น skill ตวัดหนวดให้เรากระโดดหลบ หลักๆก็จะประมาณนี้ ในช่วงท้ายก็จะมี skill วางบ่อพิษ ไม่ใช่ <laughs> อันนี้เป็น skill พุ่งก่อน มันจะใช้สลับกันแบบนี้แหละครับ บ่อพิษหรือไม่ก็พุ่งนั่นเอง ในช่วงท้ายจะติดต่อกันพอสมควร แต่ damage ก็คงไม่หนักหน่วงมากเท่าไหร่ ไม่เท่า kimaro นั่นเอง <laughs> ง่ายๆครับ จบไปอีกหนึ่งตัว อ้าว <laughs> โอเคครับ แหมพลาดไปหน่อย โอเคครับ ตัวต่อไปนี้ก็คือผู้นำ yaru แห่งเผ่าหมาป่านะฮะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก skill หลักๆก็จะมีต้องคอยตัด skill หลอดสีเหลือง แล้วก็จะมีการเสกลูกน้องถึง2ช่วงนั่นก็คือช่วงที่เกือบลดถึง 50% แล้วก็ช่วงท้ายเท่านั้นนะครับเดี๋ยวมา ลุยกันเลยดีกว่า ตัวนี้นะฮะถ้าเกิดว่า เพื่อนๆคนไหนพยายามจะโดดหลบหนีไปยิงไกลๆ มันก็จะพุ่งตาม เข้ามาข่วนเลย แบบนี้ ดังนั้นสู้ประชิดตัวได้ครับ ไม่ต้องห่วง damage ไม่ได้สูงอะไร แต่ต้องระวังเรื่องของลูกน้องอย่างหนึ่ง เพราะว่ามันจะมาเป็นห่าฝนเลย มาเป็นฝูงเลยมากกว่า เทคนิคก็คือเราพยายามจับให้มันเป็นก้อนนะฮะ แล้วก็ใช้ skill หมู่ไป สัก2รอบน่าจะเคลียร์ได้แล้ว แล้วก็ยิงต่อ เดี๋ยวช่วงท้ายจะมีการเสกลูกน้องอีกรอบหนึ่งฮะ เป็น wave แบบเมื่อกี้เลย ตัด skill ตัวนี้ damage ที่มันใช้ skill ใส่เราเนี่ยก็ค่อนข้างแรงอยู่นะครับ แล้วก็ค่อนข้างต่อเนื่องด้วย ต้องระวังนิดหนึ่ง โอเคครับ จบไปอีกหนึ่งตัว มาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วนะฮะ กับซอมบี้ kshat ยังเป็นตัวหัวหน้าซอมบี้ที่ต้องบอกว่าค่อนข้างบ้าพลังกันทีเดียวครับ เอะอะอะไรก็จะระเบิดพื้นอย่างเดียวเลย อันนี้ skill หลักๆก็คือจะมีตัด skill มีการวางระเบิดบนพื้นพอเราโจมตีไปสักระยะหนึ่งจะมีการวางระเบิดบนพื้น ระหว่างที่ระเบิดกำลังจะระเบิดเนี่ย ให้เรากระโดดออกจากวงไม่งั้นได้ไปโลกหน้าแน่นอน <laughs> ตายแน่นอนครับ เกิดใหม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนเพราะว่าแรงมาก บ้าพลังจริง เราจับกินอย่างเดียว ในช่วงแรกเรายิงไปก่อนแล้วครับ ถ้าปั่น damage ได้ก็รีบปั่น damage เลย ใกล้ถึงจังหวะที่จะใช้ระเบิดแล้วฮะ ให้เรารีบกระโดดหลบ ออกจากวงทันทีเลย ในช่วงท้ายจะมี skill หลอดเทาเลยนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ไหมรอบนี้ ถ้ามีเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู เดี๋ยวผมชะลอ damage นิดนึงเนาะ นี่คือหลบจากวง ในจังหวะนี้ครับ สังเกตตรงหลอดทางเรากระโดดสักจังหวะประมาณขีดถึงตรงนี้ก็พอ จะได้จังหวะพอดีกัน มาใช้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละครับ skill หลอดสีเทารุนแรงและอันตรายมาก เป็นการกระทืบพื้นถ้าโดนทีหนึ่งก็คือ ตายแน่นอนเช่นกัน ช่วงท้ายนี่คือก่อนที่มันจะตายมันจะเสกลูกน้องมา ก็ให้เราจัดการลูกน้อง หรือจัดการ ตัวบอสเลยก็ได้ เพราะว่ามันจะเสกขึ้นมาทีละตัว เกือบไม่ทัน <laughs> มันจะพูด โอเคครับ จบไปถึงตัวสุดท้ายแล้ว สำหรับบอสตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ในใต้คลิปนิดหนึ่งว่ามี skill อะไรบ้าง สำหรับผู้เล่นใหม่ แล้วก็ผู้ที่มีค่าชุดแบบผ่านมาแบบเฉียดๆเลย ตัวนี้เป็นตัวที่ยากที่สุด ในความคิดของผมเลย จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว ข้อมูลของ Boss Arcana ทั้ง 8 ตัว หวังว่าข้อมูลที่ผมรีวิววันนี้ไปนะฮะอาจจะเป็นประโยชน์ ต่อผู้ที่สนใจในเกม EOS อยากจะเข้ามาเล่นกัน พอถึงเลเวล 60 แล้วก็อยากจะรู้ว่าบอสที่เราต้องเจอใน Arcana Solo ข้อมูลบอสทั้ง 7 นี้อาจจะขาดตกบกพร่องไปเดี๋ยวผมจะอธิบาย ในส่วนของบอสบางตัวเนี่ยที่อาจจะออก skill เยอะหน่อยใต้คลิปอีกทีนะฮะงั้นก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรีวิวในคลิปนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณนะ ขอบคุณ ขอบคุณ